สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ครูสาวได้ยินนกการ้อง เก้าห้า ซื้อหวังถูกเลขท้าย สอง ตัว สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ มีรายงานว่ามีครูโรงเรียนปากตก ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ ซึ่งตรงกับหมายเลข สามแปดสี่สามเก้าห้า ขณะนี้ได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่เรียบร้อยแล้ว นางแสงเดือนดอนพิราอายุ สี่สิบเก้า ปี คุณครูโรงเรียนบ้านปากตก อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตนได้พาญาติมาทำธุระในตัวเมืองเพชรบูรณ์ และได้ซื้อลอตเตอรี่จำนวนหนึ่งใบ โดยตั้งใจซื้อเลข เก้าห้า เนื่องจากก่อนหน้านี้แฟนของตนได้ไปดูพื้นที่การเกษตรที่ทุ่งนา บังเอิญได้ยินเสียงนกการ้องฟังแล้วคล้ายๆ เก้าห้า จึงนำมาเล่าให้ตนฟังด้วยความตลกและไม่คิดอะไรมาก ตนจึงคิดกันเล่นๆว่าสงสัยจะออก เก้าห้า เมื่อไปถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์จึงตั้งใจที่จะซื้อเลข เก้าห้า แต่พบว่ามีคนตัดหน้าไปก่อนแล้วหนึ่งใบทำให้เหลือเพียงหนึ่งใบเท่านั้น จึงซื้อติดไว้ประกอบกับช่วงกลางเดือนเป็นวันครู หวังว่าอาจจะโชคดีบ้าง หลังจากนั้นก็เก็บไว้ในกระเป๋า กระทั่งวันนี้ตอนแรกก็ลุ้นเพียงเลขท้ายสองตัว แต่ผิดหวังเพราะออกหนึ่งห้า และก็คิดว่าคงจะไม่ถูกแล้ว กระทั่งรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือ สามแปดสี่สามเก้าห้า ตนก็คุ้นๆว่า เก้าห้า ตรงกับเลขท้ายที่ตนซื้อ จึงนำออกมาตรวจก็ตกใจมากเพราะถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนนั้นตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูก ต้องให้เพื่อนครูด้วยการพาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียง ส่วนแผนการใช้เงินตนคิดเล่นๆไว้ก่อนที่จะออกรางวัลว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะนำเงินไปใช้หนี้ทั้งหมด ที่เหลือก็จะแบ่งทำบุญให้พ่อแม่และฝากธนาคารเก็บไว้เป็นเงินทุนและค่าใช้จ่ายในอนาคตต่อไป อย่างไรก็ตามทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับ หกล้านบาทด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณครับ